เอา สวัสดีท่านนายก ทักทายสบายดีพี่น้อง นะครับสุขสุขคนนะครับในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับนี่ ก่อนเตรียมความพร้อมเดินทางนะครับ
ว่าจะอาบน้ำแล้ว
โชเฟอร์
ว่าจะคุยธุระทำไมพ่อ
โชเฟอร์รถทุกคันเดี๋ยวค่อยคุย
ครับผม
ครับแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ครับ ธุระจำเป็น <laughs> ธุระไม่จำเป็น
อันจำเป็นนี่ละพ่อ
<laughs> เอา รถทุกคัน คนทุกคนนะครับเตรียมความพร้อม อันนี้รถตู้ก็เปลี่ยนยาง มาเยี่ยมอ่องวันนี้เลยนะครับ สี่เส้น โอ้ รถพระ มีรถ บรรทุกเครื่องเสียง รถนั่งลาด บรรยากาศอยู่สำนักงานบ้านพักครับ ก่อนเดินทางนะครับวันนี้ก็เกือบพันกิโลครับพี่น้อง นี่ก็จะ เปลี่ยนรถคันนี้นะครับเอาคันใหม่มาแทน เอา มาแทนกันพอดีเอาโอเคครับ นี่ นะครับคันนี้จะมาแทนคันนี้ครับนี่โชเฟอร์ ก็จะเป็น หกล้อแล้วก็สิบล้อ แล้วก็รถตู้อีกคันหนึ่งก็จะจอดรอ ทีมงานอยู่ พูดละครับอยู่ ปลายทาง นะครับก็จะมีตู้บรรทุกอุปกรณ์การแสดง นะครับ คอนเทนเนอร์ใหญ่อีกคันหนึ่ง นี่ครับ สรุปแล้วรถที่ จะร่วมเดินทางร่วมกัน ก็จะประมาณนะครับณตอนนี้รถบรรทุก พร้อมกับรถ อุปกรณ์ต่างๆ ใช่ล่ะ ดีครับ มามามาทุกคนเลยผู้ใดใคร มีลมหายใจ <laughs> ทั้ง ทุกคนเลยที่มาเมียมามาบ่ได้เด้ ทุกคนเลยทุกคนเลย มาก่อน ใช่ล่ะ เอาบ้านสำลังวางในบ้านสำลังอ่ะ
โทรหาเอื้อนบ้าน
เดินมาเด้อ
บ้านซับหลัง
บ่ได้ใช้ดูเด้ เอามาโทรมาโทรมา ใช่ล่ะ พนักงาน
บ่มีตาบ่มีตัวมีตนมาเลยเด้
เดินมา
มีตัวมีตนมาเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด นะครับแล้วก็รถบัสรถบัสจริงๆอะ จะใช้รถบัสอีก รถบัสอีกสองคันแล้วก็รถตู้สี่คันครับงวดนี้ นะครับที่จะใช้ โอ้ พนักงาน ที่มานำกัน ถือว่าเดินทางก่อน นะครับวันงาน สองมือแล้วครับมัน ใช่ล่ะ พี่พ่อสวัสดีครับ โอ้ พ่อชาลีกับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับยาย เอามาลูกมาเอาเขายิ้มมา แต่ว่ามอไซค์คันนี้ก็เอาออกก็ดีเนาะ เออเอามุมไหนมันดี เตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเดินทางนะครับนี่ พนักงาน บ้านสำลังเอินมาเด้อพ่อทุนอยู่ไส อยู่นี่มีคน ผู้ใดไปก่อนมา
เดี๋ยวว่าได้
ป้าหน่อยเอาบัญชีมา กระดาษเอาปากกามา
เดี๋ยวว่าไม่ได้ทำเวทีเขาลาออก
เออไม่ได้ทำเขาจะไปด้วยไหมล่ะ
ไม่รู้เขา
เขาจะไปส้นโตป่ะ โอ้มีหอนล่าออกว่ะ เอาเอินมาตัว ลูกพี่ไงเนาะ <laughs> ไม่เสียเอาหลายก็มูบ่ลูกพี่ ลูกพี่กินหลายก็มู โอ้ เอาเนี่ย มาเบิดไป อ่าโชเฟอร์ กับอันพนักงาน
ทีมงานตู้ว่านั้นมาเบิด นั่งสองตัว
เอาแต่ส่วนที่ที่มาอยู่นี่ก่อนเนาะ พอส่วนหนึ่ง แอล อี ดี กับไฟ กับ พนักงานบางส่วนไปรัดอยู่ หางาน
อันนี้ก็ไล่จากเวที นี่เป็นเทศบาล
อืม ปาโถ
ดังวันเหรอ
โคตรเถอะวะ เครื่องแต่เครื่องเสียงสิบห้าคนนี่ เอาไปเห็นหยัง
เอาไปนอนเบิ่งกัน
เอาไปนอนเบิ่งลูกพี่ดิ ปาดแต่เครื่องเสียงสิบห้าคน เหลือกินเลย
เวทีเวทีนั่งล่างเลยนั่งล่างสามสิบบอก
อืม
มันหัวหน้าพี่ทุนบอกไว้หัดจดไว้ในเด้อจดซื้อได้สี่หาคนหนึ่งบัด
อืม
มีเป็นโหล
อืม
เมื่อนั้นเจอจดซื้อเสร็จแล้ว
บ่ได้เด้ข่อยบัดนี้เขียนชื่ออย่างเดียว มีหลักฐานแล้วก็ท่าภาพถ่ายพร้อม
เจอกรอกซื้อไว้ มีหน่อยๆคนหนึ่งบัด
จะมาตีกินบ่ได้
ยาบอกแม่ตอดตอด
อืม
ไล่มาสิบกว่าที่มือน่ะ
เอาเว้าเรื่องรถมาก่อนตอนนี้รถอยู่สำนักงานอันนี้รถคันของอ่ะ
นี่
ไอ้
ขั้นของ
โชเฟอร์เนตเนาะคันนี้คัน
ขั้นนั้นของพ่อเปียก
พอเปียกคันไหน
ขั้นขั้นขวา
คันขวา
ขั้นนี้ของพ่อลี่
เออ คันนี้พญาลีสิบล้อบ่ เอาของพอลี่ คันนี้กับ จอดไว้บ้านก่อนเนาะ
ขั้นนี้เป่าเงี้ยน
เออเอาเฝ้าเฮียนก่อน แล้วคันนี้ดิ
ขั้นนี้ของรถตู้เครื่องเสียง
โอ้ เสียวิทูลบ่
บริจาคแล้วเนาะ
เออเอาคันต่อไปข้างในคันนายก
ขั้นต่อไปทางนายกตู่
เออคันนั้นคัน
ขั้นต้อง
เขาจะต้อง
เสียต้อง
ขั้นนั้นต้อง
เอา แล้วก็อีก
ต้องบ่หวาน
แล้วก็ผู้ที่ไปหน้างานล่ะ
จดชื่อเลยชัยโย
โชเฟอร์นัด
นั่นลงท่าน
โอ้นัดลงท่าน
เพราะว่าจอดรถปั๊บแล่นเขาลงท่านอย่างเดียว
โอ้เขาฉลาดเนาะประหยัด เออเขียนตามรายชื่อเลย แล้วก็เขียนชื่อเบอร์โทรเจ้าอันโชเฟอร์รถไว้ทุกคัน
เอาเขียนเบอร์เขียนของเจ้าเปิดก่อนเนาะเอาเขียนเจ้าขึ้นก่อนบ่เอาเจ้าเปิดมาเลย
อันนี้ก็โซเฟอร์มาแน่สัน
ใช่ล่ะ ไว้บ่มาบ่ได้แล้วเจ้า <laughs> บ่มาบ่ได้เด้ผู้ใดมาได้เปรียบมื้อนี่
แต่ว่าเขาบ่เฮ็ด
ผู้ใด แสดงว่ายางเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
ผู้ใดไปเท่านั้นจังได๋มื้อนี้
เอา
ปลอดภัยไร้กังวล
ผู้ใดบ่ไปบ่ได้เด้อ
ภูมิใจ
ปาโท ตอดซีเลยสิ
เอา มาเด้อมาเด้อเอิ้นกันมาเพราะว่า ตอนนี้ก็สิ พอได้ค่าน้ำค่าอาหารนำทาง
มาแล้วเด็กหน่อยนะมาแล้ว
แม่แอนผู้ใหญ่ใจดีแม่แอน ยู เอส เอ เราสิมามอบ
สิบล้อคันนี้ผู้ใดขับ
น้ำใจให้กับทีมงานเฮา ครับก่อนเดินทางนะครับวันนี้เตรียมความพร้อม นะครับระยะทางวันนี้ก็ประมาณเกือบพันกิโลนะครับ จากนี้ไปฮอด สถานที่แสดงก็คือบ้าน นะครับปางมดแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ก็สิเดินทางเส้นนะครับหลีกภูเขาเนี่ยจังน้อยนะครับระยะทางก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับร่วม นะครับ ถือว่าเกือบพันกิโลแล้วก็ในส่วนของ น้ำมูกน้ำมันกับโอ้สิเป็นขาละแสนขึ้นแล้วครับ ฉะนั้นแหละครับ พี่น้องครับที่เขามาชมในคลิปนี้ก็ถือว่ากำลังใจเด้อทีมงานจะได้เดินทางแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเดี๋ยวติดอ่าพอกันเดี๋ยวสิไล่สดให้พี่น้องในเบื้องนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อนเดินทางนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทุกการเดินทางรถทุกคันคนทุกคน
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดสามศูนย์ ห้าเจ็ดหกแปด
นี่คือบางส่วนนะครับ
บ้านผมว่าเห็นแดงผมยอมรับ จะมาทางไหนจะขึ้นมาสอด